่านผู้ฟังที่กรุบเมื่อนี้ข้าพเจ้าขอถือเป็นเกียรติอันสูงส่งที่มีโอกาสได้มากล่าวถิาำของพระเจ้าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเมื่อนี้ข้าพเจ้าก็าอยากจะนําเอาเรื่องการประกอบพิธีศิลลึกมาเว้าสู่ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเนะเาะหรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า Lord Supper หรือว่า Communion หมายถึงการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหรือหมายถึงการมีส่วนห่วมในองค์พระคริสต์ หรือว่าเป็นการห่วมโต๊ะกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอันนี้ก็หมายเนาะบางเชื่อนี่การเฮดพิธีเสรล,ลึกของพวกเขานั้นมันก็บบแตกต่างเยี่งกับการกินขนมครกเกอร์หรือว่ากินน้ำองุ่นส,สืบเนาะโดยที่ว่าบ่ามีประโยชน์อะไรการเฮดพิธเสรล,ลึกนี้มันเป็นการแสดงออกถึงบางสิ่งบางอย่างที่สําคัญกว่าเพียงหลับตาส,สืบ พี่น้องม่งเชื่อเวลาวเฮาเฮ็ดศิล,ลุดึกนี่เขาก็หลับตายอยู่แต่ว่าเฮายัางคิดถึงบ้านถึงเงินถึงประตูปิดปนนอหรือว่า,าคิดถึงให้ถึงหนาถึงใส่ก็แล้วแต่ถ้าหากเป็นแบบนี้แสดงว่าการประกอบพิธีศิล,ลึกของพวกเฮานั้นเป็นสิ่งที่บทถูกต้องเนะาะแท้จริงแล้วศิล,ลุดึกนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสมควรที่สาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะพากันมาปฏิบัติ ทุกวันอาทิตย์เพื่อจะเป็นการระลึกถึงองค์พระเยสุคริสเจ้ามีความหมายอย่างลึกซึ้งเมื่อเวลาเขาประกอบพิธีสลึกนี้เขาควรจะสำรวมจิตใจตั้งสมาธิสงบจิตสงบใจให้จิตใจของเขาเข้าถึงความคิดฮอดคิดถึงหรือว่าความทรมานขององค์พระเยสุคริสเจ้าถึงไม้กางเขนที่พระเยซูได้ทรงมีความทุกข์มีความเจ็บปวดเพราะว่าพระองค์หักมนุษย ระองค์ฮักพวกเขาพระองค์จึงยอมความเจ็บความปวดอันนี้เพื่อจะได้ความรอดมาสู่ของทุกคนเพื่อจะได้ให้เฮานั้นเป็นคนที่พ้นจากความผิดบาปถ้าเขามาฮักพิธีเรัลึกโดยการผิดเป้าประสงค์มันก็เป็นการปรับโทษแก่เขาเองในหนังสือพระธรรมหนึ่งกรินโ์บทที่ิเข้อ27ถึง29บอกว่าเหตุนั้น้าผู้ใดามากินขา้าวจีและดื่มจากจอก ขององค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างบ่สมควรมันก็เป็นการผิดต่อพระกายและเป็นการผิดต่อพระโลหิตของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นทุกคนจึงควรจะพิจารณาบึง่งจิตใจของตนเองเสียก่อนแล้วจึงกินข้าวจีและดื่มจากจอกนี้โดวยว่าผู้ที่กินและดื่มโดยที่บ่สังเกตถึงพระกายของพระองค์ก็กินและดื่มเป็นเหตุให้มีการปรับโทษแก่ตัวเอง นี้แสดงว่าการฮับศีลลึกพวกเขาควรจะระลึกถึงพระกายของพระเยซูที่กำลังทนทุกข์ทรมานถึงไม้กางเขนและเลือดของพระองค์ได้หลั่งไหลออกถึงไม้กางเขนเพื่อเป็นการชำระล้างหนีบาปของเขาทั้งหลายเขาควรจะระลึกถึงแบบนี้เนาะเพราะเป็นอย่างเขาจึงจะมาพากันประกอบพิธีศีลลึกนี้ในวันอาทิตย์ประการที่หนึ่ง กเพื่อว่าจะมีส่วนห่วมกับพระเยสุคริตถ้าเขาบสได้ประกอบพิธีศีลึกนี้เอามาโบส์เอามานมัสการพระเจ้าเอาเหตุอย่างอื่นเขาก็จะบบมีส่วนห่วมกับองค์พระเยสุคริตเพราะว่าหนังสือหนึ่งโกริโชบที่สิบข้อสิบอกว่าจกแห่งพระพรซึ่งเขาขอพระพรนั้นเป็นสิ่งเทศเฮาพวกเขามีส่วนห่วม ในพระโลหิตขององค์พระเยสุคริสโบเมนบอเขาจีที่พวกเขาหักนั้นเป็นสิ่งที่เหให้พวกเขามีส่วนห่วมกับพระกายของพระคริสโบเมนบออันนี้เป็นคําถามที่อักรบโปโลได้รับก,การโดนใจจากพระเจ้าและถามเตือนเขาทั้งหลายว่าการที่เขาประกอบพิธีสรลึกนี้การกินเข้าจีเป็นการมีส่วนห่วมในพระกายขององค์พระเยสุคริส การดื่มน้ำองุ่นจากจอกนั้นเป็นการมีส่วนห่วมในพระโลหิตขององค์พระเยสุคริสคำว่ามีส่วนห่วมนี้ก็หมายความว่าเมื่อพระเยซูได้ทนทุกข์ทรมานถึงไม้กางเขนเลือดของพระองค์ไหลออกเพื่อเป็นการล้างนีบาาของหอทั้งหลายหรือว่ากายของพระองค์ถึอเจ็บปวดทรมานนั้นเป็นการทนทุกข์ทรมานเพื่อจะให้เขามีโอกาสได้พ้นจากความผิดบาป ถ้าเขาบริหิทธิพิธีนี้ก็แสดงว่าเขาบุมีส่วนห่วมในการที่จะพ้นจากวาปผิดความบาหรือว่าเป็นการชาระนีบาปนั้นพกองาก็บุมีเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาพวกเขามานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์พวกเขาจึงประกอบพิธีสาล,ลึกนี้เพื่อจะมีส่วนห่วมในพลุหิตของปรีสคริตและเพื่อจะมีส่วนห่วมในพระกายของพระองค์นั่นเองการมีส่วนห่วมในความทุกข์ทรมานก็ แสดงว่าเขาจะต้องมีความส่วนห่วมในชง่าและสีอันง,งดงามของพระองค์ด้วยในหนังสือหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบาอกว่าแต่เจ้าทั้งหลายจงสมสื้อยินดีที่มีส่วนห่วมในความทุกข์ทรมานของพระคริสต์เพื่อเมื่อชง่าและสีของพระองค์มาปรากฏนั้นพวกเขาก็จะได้มีความสมสื้อยินดีอย่างหลวงหลายเหมือนกันเห็นบอกพี่น้องการ ประกอบพิธีสรลึกในวันอาทิตย์นั้นเป็นการมีส่วนห่วมในความทุกข์ทรมานของพระเยซูและเป็นการมีส่วนห่วมในการที่จะมีความซื่นสมยินดีในสงอาราศีของพระองค์ด้วยในสงอาราศีนี้พวกเราก็จะมีความซื่นสมยินดีอยู่ในสวรรค์กับพระองค์ด้วยนี่แหละคือความสําคัญของการประกอบพิธีสรลึกเนาะ อลละเป็นการมีส่วนห่วมในพระบุตรของพระเจ้าด้วยเพราะว่าพระบุตรของพระเจ้านั้นได้สละพระชนชีพของพระองค์ถึงไม้กางเขนเพื่อเป็นเครื่องบูชาไทยบะของเขาเพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะมีส่วนห่วมในกรณีนี้เมื่อเวลาพวกเขาได้ประกอบพิธีศีลึกเนาะในฮีบรูบทที่สองข้อสิบสี่บอกว่าเอสุนั้นเมื่อพวกลูกได้ห่วมในเลือดเนื้ออันเดียวกันฝ่ายพระองค์ จึงได้ทรงห่วมซาดมนุษย์เหมือนกันเพื่อโดยทางความตายนั้นพระองค์ได้ทรงทำลายอำนาจแห่งความตายคือมารายแสดงว่าความตายนี่มันเป็นผลงานของมารายที่ได้ฝากเอาไว้กับมนุษย์เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเขาประกอบพิธีศึกานี้พวเขาก็มีส่วนห่วมในเลือดเนื้ออันเดียวกันกันกบพระองค์แล้วพวกเขาก็จะสามารถที่พ้นจากอำนาจ ของความตายของความบาปของมารซาตานนั้นเพราะว่าเขาได้ประกอบพิธีสรบลึกนี้นี่แหละจึงอยากจะให้ท่านได้เข้าใจว่าการประกอบพิธีสืลึกนั้นเป็นสิ่งที่สําคัญหลายสําหรับชีวิตของเขาโดนปันนดาจากมือเขาจึงเสียทหตุอหนึ่งเรยว่าจากเดือนจากปีพวกเขาจึงจะมาประกอบพิธีนี้เทอหนึงมาเบิงหนังสือกิจการบททีเจ็ดข้อสาวเนาะ นักสือกิจการปฏิบัสิข่าวได้บอกในวันต้นสัปดาห์เมื่อใดเป็นวันต้นสัปดาห์ก็เมื่อวันอาทิตย์เป็นเมื่อวันที่หนึ่งของสัปดาห์เพราะว่าอนหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันกาเพาะเขาก็เคยได้เล่ากันเนาะในสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนเนาะแสดงว่าวันต้นสัปดาห์ก็คือวันอาทิตย์เมื่อวันอาทิตย์พวกเขามาเต้าโฮมกันเพื่อเฮ็ดเนางจุดประสงค์ใหญ่ในพระคมภีร์คนนั้นบอกว่า ในวันต้นสัป,ปดาห์พวกเราได้มาเต้าโฮมกันเพื่อทำพิธีหักเข้าจีอ่าแสดงว่าการทำพิธีหักเข้าจีนี้ก็หมายความว่าเป็นการเฮ็ดพิธีศิลึกเพราะว่าวันอาทิตย์พวกเรามานมัสการพระเจ้าพวกเขามาประกอบพิธีศิล,ลึกนี้พวกเขามาเฮ็ดอย่างแน่ในวันอาทิตย์เมื่อเวลาพวกเขามานมัสการหรวมกัน จึงสีเป็นการนมัสการที่สมบูรณ์ประการที่หนึ่งก็คือว่าพวกเขามาสรรเสริญพระเจ้ามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยการร้องเพลงด้วยการโดยเสียงเพลงพวกเขามาสรรเสริญพระเจ้าอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองพวกเขามานมัสการพระเจ้าโดยการอธิษฐานและอันที่สามพวกเขามานมัสการพระเจ้าโดยการหักข้าวหนุ่มปัง หักเขาจีในหนังสือกิจการบทที่สาวข้อเจ็ดนะแต่บอกอย่างชัดเจนเมื่อวันต้นสัปดาห์พวกเขามาห่วมกันเพื่อประกอบพิธีเสลิลึกหรือว่าเพื่อการหักเขาจีและประการที่สี่พวกเขามานมัสก,การพระเจ้าโดยการถวายทรัพย์ถวายทรัพย์สินที่เขามีอยู่เพื่อเป็นการส้อยเหลือสิทธิสนหรือส้อยเหลือกิจการงานของพระเจ้า ในหนังสือหนังกรินทบทที่16ขออ้อ2ก็ได้บอกว่าวันต้นสัป,ปดาห์ให้ทั้งหลายเก็บเงินกันไว้เพื่อจะอเป็นการถวายในการช่วยเหลือการไปประกาศพระกรรมของพระเจ้านนี้อักโรก็โปรโลได้สั่งพี่น้องที่โกรินทูและพวกเขาก็ได้ปฏิบัติตามมาจนถ,ถึงทุกวันนี้และประการที่หาสุดท้ายก็คือการฟังพระโอวาทของพร,ระองค์ฟังพระกรรมของพระเจ้าโดยการฟังคําเทศนา อันนี้แหละคือการที่เข้ามานมัสการพระเจ้า,าที่ครบสมบูรณ์มันก็มียุหาประกาศโดยการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าโดยการอธิษฐานทูลขอต่อ,อพระเจ้าโดยการทําพิธีศิลลึกเพื่อจะล,ะลึกถึงการวายพระสนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและการเป็นขึ้นมาจากักความตายของพระองค์และอันที่ห้าก็คือการฟังพระบรมว่าของพระเจ้าเพื่อจะเป็นการตักเตือนสั่งสอน ชีวิตคริสเตียนของเราเพราะฉะนั้นจงระมัดระวังในการทำพิธีศิลลึกเพื่อจะให้ถูกต้องตามจุดประสงค์ของพระเจ้าอย่างแท้จริงโบแมนว่าเฮ็ตพอเป็นพิธีหรือว่าเฮ็ตพอแล้วพิธีถ้าเฮตแบบนั้นมันก็จะเป็นการปรับโทษแก่ตัวเขาเองและวันอาทิตย์ถ้าเขาโบได้ประกอบพิธีศิลลึกก็แสดงว่าเขาโบได้มีการประกอบส่วนใดๆกับพระเยซูคริสต์เลย เอาได้ระลึกถึงพระองค์เอาได้มาลึกถึงความเจ็บปวดทรมานและความตายของพระองค์เอาได้มาประกาศการวายพระสนขององค์พระผู้เป็นเจ้าและ,ะเมื่อพระองค์ได้ทรงสั่งสอนอยู่ในโลกนี้เป้าหมายของคริสเตียนในการมานามัสการพระเจ้าในกัอาทิตย์นั้นก็เพื่อมาประกอบพิธีหาอย่างนี่นองประจําใดเนาะคือการรรเสริสพระเจ้าด้วยเสียงเพลงคือการอธิษฐานต่อพระเจ้าคือการ ประกอบพิธีสิริเลือลกพระล,ล,ลึกถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าคือการถวายทรัพย์เพื่อเป็นการช่วยเหลือสิทธิชนและการประกาศพระคำของพระเจ้าและสุดท้ายพอเรา,เาไ,ได้ฟังพระธรรมของพระเจ้าจาะผู้รับใช้องร้รูนี่คือเป็นการมานำบัสการพระเจ้าวันอาทิตย์อย่างคบถ้วนสมบูรข,ขอพระเจ้าทรงอวยพร